ปึ๊บ โอ้โห <laughs> หลุดแล้วอีพ่อหลุดแล้ว ปล่อยแล้ว มาให้ผมกินแน่อีพ่อ โอ้โอ้เอามายากลครับเอา สวัสดีค่ะแฟนคลับ FC ทุกท่านนะคะ มาดูตัวป่วนของเรานะคะ มิ่งน้อย โอ้ กินดินมับมับเลยว่าตึ <laughs> ออกจากคอกมา กินอย่างเดียวเลยตัวดิน ไปใส่หรอบัดนี้ ไปใส่ หาคำเบิงของกินตัว หาคำดูของกินนะครับดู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  โอ้ยเบิงสันข้อเพิ่น ว่าเห็นกันแค่มือสองมือคือมันเป็นเพียงสี่มิ่ง ฮะ โอ้โห ตะกี้ว่ามันขายาวๆวันนี้ขามันสั่นแท้ มึงล่ำขาไหม เฮ้ย ไอ้ขาสั้น <laughs> แต่ก่อนขายาวตอนนี้ขาสั้นแล้วนะครับดูดูเอาเตะเข้าไป แซ่บบ่ กะสิแซ่บตัวเลยเบิ่งแน่หุ่น หุ่น บุ้ย เป็นหลุม เป็นหลุมครับเป็นหลุมพูนพูคำบักใหญ่ <laughs> จำได้บ่ บ่ได้อยู่สองมือจำได้บ่ ฮะ เว้ย พูน แม่เพิ่นก็สิขั้นหางติคือ ขั้นหางขั้นหาง ไปใส่ ไปใส่มิ่ง โอ้มาหาหมองกิน เอาเตะเข้าไปนั่น <laughs> ได้ยินเสียงหยังครับมิ่ง เอา เอา คำ คำ โอ้ย ออกมาคราวเดียวนี่ สามหลุมแล้วนี่ นี่หลุมที่สาม เตะได้เตะดีแท้ ฮะ ไอ้หมู ยังวะ ถู ถูคักๆ เบิ่ง มาหาเล่นดิน โอ้ย จักอีหยังเนาะ เออ หาย่างกินตั้งแต่อันของแซ่บเพิ่น เบิ่งคักๆ เลยแม่ซี่ กินตั้งแต่แซ่บของแซ่บพุ้น พุ้น เริ่มเป็นหลุมอีกแล้วทางนี้ แม่เพิ่น โอ้ย เพิ่นยืนหลับตา โอ้ย ตาน้อยๆ ตาน้อย ตาน้อย สิงตาน้อยเขาว่า พุ้นแล้วเบิ่ง ว้าย หลับตามุยๆ แฮะ เอา เอา มันครับมันในอารมณ์ครับพุ่น ยังบ่ทันได้อิ่มอยู่ แล้วจะได้ยังบ่อิ่มวะฮะ โอ้ยเนาะ บ่อิ่มแล้วอีพ่ออีแม่เอ้ย พุ่น ผมก็นอนตื่นขึ้นผมก็ออกมาผมก็กินเลยตัวดิน กินแรงกินแรงก็เป็นคนก็สิกินข้าวแลง โอ้ยยืนหลับตากินน้ำ โอ้ยเนาะ ใส่อารมณ์ <laughs> ใส่อารมณ์ใส่อารมณ์กินน้ำ นั่น บ่ไปดอกจะไปไหนครับโอ้ โอ้อีหยังนี่ โอ้ โหของเล่น คุณ มายากลครับมายากล เบิ่งมายากล ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห <laughs> หลุดแล้วอีพ่อหลุดแล้ว ปล่อยแล้ว มาให้ผมกินแน่อีพ่อ โอ้โอ้เอาเอามายากลครับเอา เอา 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 กินน้ำนี้พอเลยไป มิ่ง ไป เห็นบอกตรงเลงบอนั่นไปเร็วๆเก็บไว้แน่อยากอายคน อยากอายแม่แม่ FC แม่ นั่น บู <laughs> เบิ่งเอาเบิ่งเอาเด้อ เบิ่งเอาพุ่น แม่เพิ่น ภาพกีฬามันๆเด้อ แม่ FC ครับดูภาพกีฬามันๆครับ ขึ้นไปบัดนี้ขึ้นไปแล้วก็ไปเหยียบแล้วก็เลียนล้อ เลียนไปเลียนมาเร็วๆเออนั่นพุ่น พุ่น โอ้โห โอ้ โอ้ <laughs> บ่เป็นหยัง โอ้ย เบิ่งเอาเด้อแม่ FC เอ้ย เบิ่งเอาเด้อลูกเจ้า <laughs> คือเป็นจังซี่วะ ฮะ จังไดจัง โอ้ย หันใจใส่อัน ดินแม่ ไงทวนๆ หูบ่ มันสิเป็นหวัด สิแพ้ฝุ่น มันสิแพ้ฝุ่นเด้ผมอ่ะ ฝุ่น รถไต่ถังครับ รถไต่ถัง ผมจะขับรถไต่ถังครับ เฮ้ โอ้ เออ เอา ไต่ถังจบแล้วบ่ บ่ ยังบ่ทันจบ <laughs> ไปกินน้ำ เร็วเร็ว น้ำครับน้ำ ไอ้ถอยมาหยัง ไว้ กินน้ำ ไปแล้ว <laughs> แล่นนำช้างน้อย พ่อใหญ่พริกพุ่น ล้างเลย ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ